Artist of the Week ครับ วันนี้เรายังคงตามติดชีวิตหนุ่มเต๋าเศรษฐพงษ์นั่นเองครับ
ครับผมมีชื่อตอนด้วย Play with me
ส่งเฮียเพี้ยนไปเยอะแล้วจากจากเจอวงเมื่อกี้เข้าไปนะเฮียนะ
Play with me
โอ้ ทีมงงทีมงานยังขนลุกกันอยู่เลยนะ ไปเล่นเล่นกับพี่เต๋ากันหน่อยครับพี่เต๋าชวนไปเล่นอะไรนั้นไปดูกันครับ
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่า
สวัสดีครับพบกับเต๋าอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ดูสภาพนะครับเป็นนักฟุตบอลแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงกายแล้วครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬานะครับที่เต๋าเนี่ยเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็รักมากคือกีฬาฟุตบอลนะครับคือเราดูฟุตบอลตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่จำความได้เลยก็รู้ว่าตัวเองชอบฟุตบอลชอบเตะฟุตบอลแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม ทำไมถึงชอบฟุตบอลอาจจะเป็นว่าตอนเด็กๆที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเต๋ามีเพื่อนบ้านเยอะมีเด็กๆที่รุ่นเรียนรุ่นเดียวกันเยอะแล้วก็ เขาชอบเตะบอลกันแล้วเราก็ไปเตะเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบแล้วพ่อก็เลยซื้อ ซื้อเสื้อทีมชาติอังกฤษให้ตัวหนึ่งเบอร์สิบ นั่นก็คือเบอร์ของเท็ดดี้เชอริงแฮมในตอนนั้นและเขาอยู่สโมสรเนี่ยฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยตั้งแต่นั้นมาก็คือเขาเดียวใจเดียวตลอดก็คือแมนยูยิงยาวเรื่อยๆเลยแล้วก็ติดตามผลงานทุกๆปีทุกๆซีซั่นของเขา เตะประถมนี่ก็จะเป็นนักกีฬาโรงเรียนเป็นนักฟุตบอลทีมโรงเรียนนะครับแล้วก็พอเข้าม หนึ่งเนี่ยก็มาเข้าโควต้าฟุตบอล แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นต่อเพราะว่ากลัวดำนะครับกลัวไม่หล่อ <laughs> เพราะเตะบอลมันตากแดดไงต่างจังหวัดไม่มีแบบในร่มแบบนี้นะไม่มีคือสนามสนามหญ้าก็ไม่ใช่ว่าจะมีหญ้านะมีแต่ดินนะ <laughs> สนามหญ้าจะดินมีแต่ดินอย่างเดียวแล้วก็ซ้อมหนักอะไรเงี้ยแล้วเราก็เรียนหนังสือด้วยแล้วเราก็เลยแบบ ไปเล่นอย่างอื่นแทนตอนนั้นก็เลยหยุดเรื่องของฟุตบอลไว้ตรงนั้น พอมาเป็น เอ เอฟ ก็จะมีเพื่อนๆ เอ เอฟ เตะฟุตบอลกันซะส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งรุ่น รุ่นเดอะเลยรุ่นพี่บอยพี่ตุ้ยพี่ตี พี่มิวสิกอะไรเงี้ยก็จะมีจนถึงรุ่น เอ เอฟ สิบ ตอนนี้นะครับก็จะมีเตะบอลกันทุกทุกอาทิตย์นะครับผมก็จะนัดกันมาเตะบอลกันแล้วก็จะมีแบบ ไปเตะกับที่อื่นบ้างเตะกับทีมอื่นบ้างแล้วก็ เอ เอฟ ก็จะมีจัดแข่งขันฟุตบอลบ้างในแต่ละปีครับผม ปกติแหละครับจะไปเตะแถวสนามเลียบทางด่วนครับเลียบทางด่วนก็จะมีหลายสนามอย่างเช่นสนามของพี่ปังก็จะไป สนาม ฟลิกก็จะไปนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆในเมืองเนี่ยเลียบทางด่วนเนี่ยครับเพราะทุกคนจะพักใกล้ๆกันแถวนี้ครับผม ครับผมวันนี้เต๋าก็มาพูดถึงกิจกรรมที่เต๋าชอบนะครับในเวลาว่างนะคือฟุตบอลนะครับผมก็ ฝากด้วยละกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับมาดูกันว่าเต๋าจะพาไปชมอะไรครับผมไปกันเลย
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอ